สวัสดีครับ พบกับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ พบกับมาสเตอร์โดงอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ในทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย เรื่องการปล่อยและจับลูกบอลนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะครับมาสเตอร์โด่งมีเพลงให้นักเรียนไปร้องได้เต้นประกอบเพลงกันนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า One Little Finger ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your head, head. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your nose, nose. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your chin, chin. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your arm, arm. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your leg, leg. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your foot, foot. Put it on your leg, leg. Put it on your arm, arm. Put it on your chin, chin. Put it on your nose, nose. Put it on your head, head. Now let's wave goodbye, goodbye.
เป็นไงบ้างครับนักเรียน เราไปเต้นประกอบเพลงกันแล้ว สนุกไหมครับ การเต้นประกอบเพลงนะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับมาสเตอร์โด่งนะครับ อยากให้นักเรียนทุกคนได้ออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับมาสเตอร์โด่งจะพานักเรียนเข้าสู่ท่ากายบริหารของเรานะครับท่ากายบริหารของเราวันนี้มีทั้งหมดสองท่านะครับท่าแรกนะครับให้นักเรียนแยกเท้าออกและกางแขนออกหันไปด้านซ้ายและขวานะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมานับด้วยกันนะครับทั้งหมด ten time one two three go one two three four five six seven eight nine ten อ่าเป็นไงเป็นไงบ้างครับนักเรียนต่อไปนะครับเราจะทำท่าที่สองกันนะครับท่าที่สองของเรานะครับให้นักเรียนแยกเท้าเหมือนเดิมนะครับคราวนี้แยกออกกว้างกว่าเดิมนะครับให้นักเรียนแตะลงไปที่เท้าของเราเองนะครับเรียกว่าการแตะสลับนั่นเองนะครับพร้อมแล้ว ten time เหมือนกันนะครับดูตัวอย่างอย่างมาสเตอร์โด่งก่อนนะครับอ่านะครับแล้วแตะขึ้นมานะครับอ่าเป็นไงบ้างครับนักเรียนได้ไหมครับอ่าพร้อมแล้วทำด้วยกันเลยนะครับไป one two three four five six seven eight nine ten อ่าเป็นไงบ้างครับนักเรียนทำกันได้นะครับอย่าลืมนะครับเราต้องออกกำลังกายด้วยร่างกายเราจะได้แข็งแรงเองนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่กิจกรรมของเรานะครับวันนี้นะครับเรายังอยู่ในทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายเรื่องการปล่อยและจับลูกบอลก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะครับมาสเตอร์โด่งอยากให้นักเรียนนะครับหรือท่านผู้ปกครองนะครับรบกวนท่านผู้ปกครองนะครับหาอุปกรณ์ลูกบอลให้น้องไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนก็ได้ได้หมดทุกขนาดนะครับลูกบอลแต่ละขนาดนะครับแต่ละความหนาของลูกบอลก็จะไม่เท่ากันบางลูกบอลนะครับก็จะนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับดูจังหวะการปล่อยของลูกบอลของมาสเตอร์โด่งก่อนนะครับเมื่อปล่อยแล้วนะครับลูกบอลจะกระทบพื้นและเด้งขึ้นมานะครับอ่าดูนะครับเห็นไหมครับลูกบอลจะเด้งขึ้นมาเราไม่ต้องก้มลงไปถ้าเราก้มลงไปนะครับจังหวะที่ลูกบอลเขาเด้งขึ้นมาหาหน้าเราพอดีอาจจะชนหน้าเราได้ฝากท่านผู้ปกครองนะครับรบกวนนะครับดูน้องดูแลน้องๆใกล้ๆด้วยนะครับอ่านะครับมาสเตอร์โด่งนะครับอยากให้นักเรียนทุกคนเลยทุกระดับเลยนะครับทำด้วยกันนะครับจะทำมากทำน้อยก็ได้นะครับแต่วันน นี้มาสเตอร์โด่งจะทำให้นักเรียนดู สิบ ครั้งนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะครับ ปล่อยและจับหนึ่ง ปล่อยและจับสอง ปล่อยและจับสาม ปล่อยและจับสี่ ปล่อยและจับห้า ปล่อยและจับหก ปล่อยและจับเจ็ด ปล่อยและจับแปด ปล่อยและจับเก้า ปล่อยและจับสิบ เห็นไหมครับนักเรียน ไม่ยากนะครับ คนไหนทำมากได้ มากกว่ามาสเตอร์โด่งได้ก็ดีมากๆเลย เก่งทุกๆคนเลย เพราะว่านักเรียนหลายๆคนเก่งอยู่แล้วนะครับ มาสเตอร์โด่งนะครับ รบกวนท่านผู้ปกครองนะครับ ถ่ายรูปตอนน้องๆกำลังทำกิจกรรมนะครับ ฝากมาให้มาสเตอร์โด่งดูด้วย มาสเตอร์โด่งจะได้เก็บไว้ดูนะครับ เก็บไว้เป็นผลงานของนักเรียนเองนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน เราได้ทำกิจกรรมเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว แต่ละกิจกรรมที่มาสเตอร์โด่งพานักเรียนทำมานะครับ เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแขนส่วนขานะครับ ร่างกายเราก็จะได้อะไรเอ่ยครับ แข็งแรงถูกต้องครับ แต่ละกิจกรรมนะครับ ก็จะเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแต่ละส่วนแต่ละส่วนไปนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่นะครับทำกันได้อยู่แล้ว ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับมาสเตอร์โด่งอยากฝากนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย